กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หลวงไข่ ใหญ่ยังไม่ใหญ่กันแล้วเองนะ วันนี้หลวงไข่พร้อม ที่จะพาท่านผู้ชม ไปตะลุยดินแดนที่เราไม่เคยไปมาก่อน สถิตินี่สุดยอดชุนเลย ชุนไปจากโลกนี้ <laughs> คือไม่ได้เล่นเลย น่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่มีสถิติลักษณะนี้ แต่วันนี้ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม ความเทพมันอยู่ในไข่ชั้นรังของหลวงไข่แล้วก็อยู่ในตรงนี้กัน ความเทพมันอยู่ตรงนี้ เราไปลุยกันเลย ในการจะเป็นสายตุ๋ยที่สมบูรณ์นั้น เราจะต้องเล่นแบบ TPP ในการที่จะยอบให้มันเนียนๆไม่ให้ใครเห็น เราต้องเล่นคนเดียว วันนี้หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมไปเล่นแบบ One Man Squad เราจะไปในแมปไหมที่ชื่อว่า Heaven Heaven ก็แปลว่า Heaven ที่อยู่บนหลังมาหอยนั่น Heaven ไปกันเลยท่านผู้ชมแรงมากกระเปลืองน้ำลาย แล้วมันก็จับขู่นานเหลือเกิน ไม่มีใครเล่นใน Heaven เลยอ่ะนี่มันจะนานเกินไปแล้วนะสงสัยต้องเปลี่ยนไปเป็นควิกจอยแล้วท่านผู้ชม ได้หมดถ้าสดชื่น สาตาด มันสุดยอดไปเลยล่ะ แมปไรแต่ว่านี่ลืมชื่อแล้วนี่ความรู้สึกตอนนี้เหมือนกับตอนเพิ่งเล่นไม่อยู่บนเครื่องบินฟังไม่ค่อยได้ยินเด้ เราต้องไปยบในจุดที่มันอยู่สูงสุดแดนสยามลงตึกไปเลย ไม่รู้ทูดโดดปันปือลืมเม็ดแล้ว เราจะลงกันบนตึกนี้ มันชื่ออะไรแล้วในตึกนี้ลืมชื่อไปแล้ว แล้วเราก็จะกางร่ม แล้วเราก็เช็คว่ามีคนมากับเราไหมโอ้ มายกทีมเลย มันมีลงทีเดียวกับเรากันโอ้ยยาลังกาเฮ้ยอะโดดพื้นแล้ว ปิดก่อนปิดก่อนปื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 นมีดมีดมีดลืมลืมมึนเม็ดแล้วไอ้ยาลังกาลูกซองลูกซองใครยบยิงออกข้างล่างมาเนี่ยความรู้สึกเขามันกลับมาอีกคนนึงเรายบอยู่ตรงนี้แหละขึ้นมานี่หน้าแหกแน่นอนตื้อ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 ชามวิชานวิคานที่แมวแมวก็ไปจะกินจะกินที่แมวแมวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามาแล้ว มันมามามาแล้วมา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 แล้ว มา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 ยิงกันได้แล้วไม่อ่านข่าวละสิพื้นเราทะลุผนังมาเนี่ย มันเห็นเรา มันเห็นเรา ไม่ต้องยบเลย จะพาเพื่อนมาตุยกูใช่ไหม มาคนเดียวก็ไม่บอก มาทำไมให้บ้านาละนวงน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา ร้องมั่วไปแล้วหลวงไข่เห็นไหมฝีมือหลวงไข่นี่ก็ยังเม็บคิงคิงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง เราอีทำพรือต่อดีใส่มันไม่เป็นแบบพูดแล้วล่ะ มั่วจัง setting นี่ เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย เจอ เอามันเปิดประตู เอาตะรือตะรือตือไม่รู้จักหลวงไข่ซะแล้วหลวงไข่ยิงจนวัวเป็นแมว นอนอยู่เนี้ยมาแล้ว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 เดี๋ยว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  มาแล้วราวฮีหมายหลวงไข่ยิงอยู่ฮันแหละพันเพื่อ โอ้วงอยู่นี่ ใช้ได้เลยอัดยานามโกน เร็วใช้มันไม่ไปสักทีหรอกฮะเราอี setting ปืนจะมาวนรอบอยู่ได้พันเพื่อเหี้ยวอ่ะเราไม่ไปให้สู้ยิงหรอกเรายบอยู่บันนี้เราจะยิงแบบโพล มาแล้วราวมาแล้วราวมันยังมีคนวิ่งอยู่แถวนี้เลยนี่มันดักอะไรนักหน้า เดี๋ยวกลับไปดูสถิติกันเลยนี่เลยหลวงไข่สายตุยเรียกเพื่อนนายมาเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่รักยังไงก็ไม่รักยังไงก็ไม่แคร์เอาเบริวมาเล่นดิวะเบริว งงอะดิงงตายแล้วปะเนี่ยไม่รู้จักหลวงไข่ใช่ชุมได้แล้วมาวันแรกก็ช่ามคิวแล้วไม่ยีกี่หมู่ผือแหละนี่ก็เล่นแบบวันแมนสกอตกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้วไม่ยอมจริงๆจะมามันดักเราแมปดีเกมเดียวก็อิ่มแล้วไม่ต้องเกมสองนะเกมเดียวพอวิ่งมาตาวิ่งมาตาอยู่แน่ มันจะไปยิงเราจากอีกตึกกันไง มาตะกูอนาคอนด้าตัวจริงยิงแร่ยิงแร่เงียบแล้วเงียบแล้ว มันวิ่งไปแน่เลยเดียว เอา เอเอ เม็ดเม็ดตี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 เอเอเอ กระชุดลูกจอกเม็ดเลยทีเดียวล่วงไกสุดยอดอะเตตะเลเต อะเตตะเลเต บอกแล้วอย่ามายิงกับหลวงไข่แล้วหลวงไข่ยิงเทพนะจะบอกแล้ว What the fuck? เราคงไม่ต้องใช้ลูกซองแล้วนะเราเอาคิด KS ไปยิงเขาดีวะนี่คือหมู่บ้านกินคน ระดับหลวงไข่เราต้องยอมตายหมอกอัดยาโกลมีคนแก้รถเครื่องมาได้ยินไหมท่านผู้ชม ยิงมายิงมา โอ้โหไกลเหมือนกันนะนี่ ไอ้ยาลังกาใส่เมามันหลืนปะเนี่ยหลืนจัง25 คน สุดยอดหลวงไข่สุดยอดหลวงไข่สุดยอดหลวงไข่ถ้าว่าเวียนหัวอะไรนี่หลวงไข่ เล่นเกมเดียวกายอีตายล่ะนี่36 ปีก็ไปแล้วหลวงไข่เอาเจ็บเจ็บเจ็บตายตายปันดีตาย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 ไปดมหมอกไปเลยเราต้องการดมหมอกจมหมอกไปก่อนอีโดนจักยิงไม้วิ่งตัวเปล่าไปเลยนะไม่ปื้อเรายากกันลุยอุ้ยชนอะไรล่ะอู้มี airdrop กันอาจจะไปทางไหนดิวิ่งฟ้าลูกปืนไปเลยหลวงไข่นี่คนเล็ก2021วิ่ง auto วิ่งปืนแล้ววะลืมปุ่มแล้วดิยอมจมหมอกไปก่อนว่าไม่ต้องแคบชาชาได้พราแหลมงามเข้าใจไหมพี่น้องหัดยาไปก่อนอยู่ริมวงอะไรปลอดภัยที่สุดแล้วแก็บปืนวิ่งแก็บปืนวิ่งอู้จัดจ่าดัดจ่าดัดอู้โดดโดดเอายังมีคนยิงกันนอก map เลยอยากเป็นชอบใช่ไหมอีก13 วิ map อยู่ไกลแค่ไหนโอ้แชมป์ไปเลยในร่วงไข่หว่าในก็มาขนาดนี้แล้วมันต้องโจเถไปสุดซ้ายวงแรงวงแรงเล่นก่อนเล่นก่อนมีคนยิงเราเดี๋ยวใส่คนยังเรืออยู่เยอะพันนี่เจ็บจัดเลยพี่น้องสงสัยเราจะกลายเป็นผีอยู่ที่นี่แล้วรอดไม้หลวงไข่รอดไม้หลวงรอดไม้หลวงจะทำยังไงที่นี่เฮ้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 โดนยิง2-3 ทีเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่ากลายเป็นผีได้ไงอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครเห็นเรานั้น จะตายแล้วนั้นใช่ไหม วงมันแรงจุกใจ ทำไมวงแรงแบบนี้ เราเป็นคนไข่ใหญ่เราก็เกือบจะตายดำน้ำหลวงไข่ต้องดำน้ำดำดำน้ำดำน้ำแล้วรอดได้ไหมดำน้ำไปดูตรงตรงไปอยู่ตรงตรงก็ดูไม่ได้ดำน้ำดำน้ำแล้วหลบตรงนี้มันจะตายตายไหมตายไหมมีใครเห็นหลวงไข่ไหมหลวงไข่แอบอยู่ตรงนี้ได้ไหมหลวงไข่ไม่อยากจะเดินไปตายหลวงไข่จะลงน้ำแล้วก็ตายอุ้ยเป็นไปไม่ได้หลวงไข่ต้องรอดรอดรอดตายแล้วมีเครื่องบินมาให้ยิงไหมมัวใหญ่หลวงไข่15แล้วนี่โอ้แชมป์ไปเลยไหมแชมป์ one man squad บ้านหลังนั้นน่าจะมีคนอยู่นะ ล้างต้นไม้ก่อนหามุมก่อนไม่น่ามีใครดักเราตรงนี้เรายังมีคนขับรถมานะเดี๋ยวเขาต้องยิงกันเองตรงนั้นเพราะว่ามันมีรถขับไปตรงนั้นแล้วเขาก็ดักยิงคนที่ขับรถไปแล้วเราก็วิ่งเข้าไปง่ายๆเลยนี่คือแผนของหลวงไข่เขาขับรถไปรอเป้าให้แล้วมี airdrop กันนะมี airdrop ไม่ได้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 เก็บ airdrop ตรงนั้นไม่ได้ว่าหลวงไข่กำลังจะตายโดนยิงหัวหลุดแล้วใช่ไหมแบบนี้หลบตรงไหนได้ดีหลบไปไหนได้ไหมโอวิ่งแทบตายมีคน smoke ไหมมีคน smoke อยู่ตรงนั้นเห็นคนเต็มแมทเนี่ยไม่รู้ยิงเปือเห็นคนอยู่เต็มแมทแต่ไม่รู้อียิงเปือเราต้องหลบลงไปในบ้านใช่ไหมไปหลบที่บ้านตรงนี้ได้ไหมเพราะหลวงไข่ไม่ใช่เป็นควายอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียว โอ้ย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 อย่ายิงตีนมันยิงตีนเรา โอ้ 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 ยิงมาแต่ตรงไหนรู้สึกตื่นเต้นเพิ่งเคยเล่นเลยนี่แลเดทแค่ไม่ได้ยิงมาจากตรงไหนเล่นเกมนี้ทีไรความตื่นเต้นกำลังอยู่ในลมหายใจตลอดเวลาเลยโอ้ยอยู่กันหลายตัวนู้แล้วโมโซดุมยิงเรา ดุมยิงลวงไข่ปนีได้ไหมเอ้าแล้วเต็มเต็มเลยอัน เต็มตีน <laughs> เต็มตีนไอตัวนี้ข้างๆยิงโง่ยิงไม่ถูกล่วงไง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเราไปเจอกันไหมดีวะนะวันนี้ก็4 kill ครับสวยๆงามๆอ้อลืมให้ดูสถิติอ้าวสถิติให้ไปไหนอะไม่มีสถิติให้เรานี่ไงสถิติ Holy shit 1 month ago 0 kill 0 damage 6 months ago 1 kill 126 damage โอ้วันนี้เราไม่ได้เล่นกันเป็น6 เดือนแล้วนะท่านผู้ชม0 minutes ago เพิ่งเล่นช็อตๆเลย4 kill ก็ไว้แค่นี้นะท่านผู้ชมรู้สึกเวียนหัวชิบหายเลยไม่รู้ทำผือเวียนหัวจริงนี่คือเล่นไม่รอดแล้วถ้าถูกใจคลิปของหลวงไข่ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันแล้วถ้า subscribe แล้วก็อย่าลืมเอาไปตำต้มยำกันหันกดละ subscribe แล้วห้าไปเจอกันท่านผู้ชม bye bye.